พอเพียงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียงนั้น จะต้อง ต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูตนี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง นั่นมัน คือหมั่นไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงก่อนพระเจ้าอยู่หัว ลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราเราพอเพียง เราไม่ เราไม่ไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย ก็พอพอเพียงนะ ฉะนั้นก็ เลิกเลิกพูดถึงเรื่องพอเพียง แค่นี้ก็พอแต่ก็ ถ้าท่านพูดพอเพียงก็ดียินดีแต่คนเขาก็จะจะหมั่นไส้ ทูตนะ ว่า อะไรจะพอเพียงพอเพียง แต่ความจริง พอเพียงเรารู้เลย สมควรที่จะพอเพียง ไม่ใช่ ฟุ่มเฟือย ฉะนั้นก็ เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในฐานคุณธรรมน้อมนำวิถีพอเพียงค่ะคุณครูผู้รับผิดชอบในฐานนี้ประกอบด้วยคุณครูวรวุฒิบุตตะ คุณครูสศิธรภูสงัด คุณครูดารณีใจมีธรรม คุณครูสุภาวดีภูมินันท์ คุณครูธัญธรขาวดี และดิฉันคุณครูสุธาทิพย์สิงห์ธนูค่ะ ศาสตร์พระราชาเป็นองค์ความรู้ที่คู่กับคนไทยซึ่งมุ่งเน้นให้ประชาชนคนไทยเป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดีซื่อสัตย์สุจริตและมีความสามัคคีซึ่งกันและกันพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานหลักสามประการสำหรับครูและนักเรียนไว้ว่าข้อหนึ่ง ให้ครูรักเด็กเด็กรักครู สอง ให้ครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนที่เสริมสร้างความสามัคคี สาม ให้ครูสร้างวินัยให้เด็กไม่แข่งแย่งชิงดีกันโดยให้แข่งกับตัวเองนักเรียนที่เรียนอ่อนให้เพื่อนที่เก่งกว่าช่วยเหลือ จากพระราชทานหลักสามประการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครูได้จัดวางแผนวัตถุประสงค์ในการทำ ฐานคุณธรรมดังนี้ข้อหนึ่งเด็กนักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ สอง นักเรียนมีความสามารถทางด้านคุณธรรมจริยธรรม รู้หลักธรรมของพระพุทธศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ สาม นักเรียนมีความสามารถทางด้านการใช้ชีวิตในการประกอบวิชาชีพ โดยมีการเป็นจิตอาสา
ครับสำหรับฐานคุณธรรมนำวิถีพอเพียงนะครับจะจัดกิจกรรม ทั้งหมดหกด้านนะครับให้กับนักเรียนด้านที่หนึ่งคือด้านชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับกิจกรรมในภาคเช้าคือเข้าแถวเคารพธงชาติร้องเพลงชาติสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็กล่าวค่านิยมสิบสองประการ ในด้านที่สองนะครับ ด้านจิตอาสาทำความดี ด้วยจิตใจคือนักเรียนจะรับผิดชอบหน้าที่เป็นระดับชั้นเรียนนะครับคือรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนด้านที่สามคือด้าน ถอดบทเรียน โรงเรียนสะอาดปราศจากขยะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักเรียนจะถอดบทเรียนโดยนำความรู้จาก เอกลักษณ์ของโรงเรียนมาใช้ในการถอดบทเรียนนะครับ
เทศบาลหนึ่งหัวใจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งโพสีมีการจัดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมดเก้าฐานนักเรียนทุกระดับชั้นได้เรียนรู้ทุก วิชาทุกกิจกรรมครบเก้าฐาน ห้า มารยาทไทย นักเรียนสามารถปฏิบัติ มารยาทของคนไทยได้ถูกต้องเช่นการยืนการเดินการนั่งการนอนการรับของและส่งของการทำความเคารพการแสดงกริยาอาการการรับประทานอาหารการให้และการรับบริการ การทักทายการสนทนาการใช้คำพูดการฟัง การใช้เครื่องมือสื่อสาร รวมทั้งการประพฤติปฏิบัติในพิธีการต่างๆที่สุภาพเรียบร้อย ที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคมโดยมีระเบียบแบบแผนอันเหมาะสมตามกาลเทศะ และถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญของคนไทย
ข้อหกปัญญาสมาธิ นักเรียนรู้และเข้าใจวิธีการนั่งสมาธิได้อย่างถูกต้อง การทำสมาธิในอิริยาบถต่างๆเช่นการเดินการนั่งการยืนเป็นต้น โดยกิจกรรมปัญญาสมาธินี้โรงเรียนได้จัด ทำเป็นประจำในช่วงเช้าและช่วงพักกลางวัน
หลายๆคนเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการเกษตร การออม การปลีกวิเวก การอยู่อย่างประหยัด แต่ในความเป็นจริงแล้ว เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวกว่านั้น เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักคิดสู่ความสำเร็จ สามารถนำไปใช้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงาน ไปจนถึงการบริหารประเทศ ก่อให้เกิดความสมดุลใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดพอเพียงคิดอย่างไร พอประมาณ คือการรู้จักสมดุลระหว่าง รู้จักตนเอง รู้ว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำ คือเราจะทำอะไร ใช้ชีวิตอย่างไร และวางตัวในสังคมอย่างไร มีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจรู้จักนำมาใช้ในการตัดสินใจมากกว่าใช้อารมณ์ มีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยง และหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมากและจำเป็นต้องมีคือ ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม ความรับผิดชอบ ต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม
ความพอประมาณมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญคือ ความรู้และคุณธรรม จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทั้งสี่มิติ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือ มิติที่หนึ่ง มิติด้านวัตถุ คือใช้วัตถุทรัพยากรอย่างพอเพียง มิติที่สอง ด้านสังคม อยู่อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มิติที่สาม สิ่งแวดล้อม รู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอเพียง มิติที่สี่ ด้านวัฒนธรรม มีความรักในความเป็นไทย คุณค่าของความเป็นไทย
ตัวอย่างเช่นการนำความรู้หลักการพอเพียงมาใช้กับการเล่น Facebook นะคะ ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้ของ Facebook ด้วย รู้วิธีการใช้งาน รู้ว่า Facebook ทำอะไรได้บ้างนะคะ มีประโยชน์และมีกติกาการเล่นอย่างไร การพอประมาณเราต้องรู้ว่าเวลาที่เหมาะสมในการเล่น เราเล่นมากเกินไปหรือเปล่านะคะ มีเหตุผลรู้ว่าเราเล่น Facebook เพื่ออะไร ไม่คอมเมนต์ตามอารมณ์จนเกิดผลเสียกับตนเองค่ะ มีภูมิคุ้มกันรู้ว่าการรับเพื่อน การเช็คอินมีความเสี่ยงให้กับคนแปลกหน้าเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราหรือเปล่า ต้องรู้จักป้องกันตนเอง และตั้ง Privacy Facebook ด้วยนะคะ คุณธรรมเราต้องคำนึงเสมอว่าการใช้งานของเราไม่ได้ไปหลอกลวงผู้อื่น ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเสียหายด้วยค่ะ
การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงหมายถึงการเรียนรู้หลักคิด ให้เราคิดได้คิดเป็นนำไปสู่การใช้ชีวิตได้อย่างพอเหมาะ พอดี กับตนเอง สังคม ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียง คือคนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต นั่นหมายถึงคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นคำตอบของชีวิตเรา และก็เป็นคำตอบของการพัฒนาประเทศ อย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน